สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูปูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคลิปนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ นักเรียนสามารถติดตามครูปูได้นะคะที่ Facebook สื่อการเรียนการสอน by ครูปูนะคะ หรือว่าจะเป็น YouTube ก็ได้นะคะ ช่อง Krupu Channel นะคะ อันแรกเลยนะคะ การสร้างรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนสร้างรูปสี่เหลี่ยม W X Y Z ที่มีความยาวด้านละห้าเซนติเมตร ถ้ามีความยาวด้านละห้าเซนติเมตร แสดงว่ารูปสี่เหลี่ยมนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมคะ อ่ะ มาเริ่มสร้างกันเลย สร้างความยาวห้าเซนติเมตร อันนี้นะคะ วัดความยาวเริ่มจากตรงนี้คือเลขศูนย์นะคะ ไล่มาเรื่อยๆจนถึงเลขห้า อ่ะ แล้วก็มา ห้าจุดห้า ก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะ ห้าจุดห้า เซนติเมตรนะคะ อ่ะ อันนี้คือหนึ่งอัน เราได้เส้นแล้ว เราให้ตรงนี้เป็น W นะคะ ตรงนี้เป็น X นะคะ อ่ะ เราได้ อ่า ส่วนของเส้นตรง W X แล้วได้หนึ่งด้านนะคะ ห้าจุดห้า เซนติเมตร อ่ะ ทีนี้เราจะทำตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราจะลากเส้นแบบนี้เลยไม่ได้นะคะ เราต้องวัดมุมของมันก่อนให้ได้มีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศานะคะ อ่ะ ทาบลงไป แบบนี้นะคะ เส้นศูนย์องศาให้ทับกับส่วนของเส้นตรง แล้วก็จุดตรงกลางให้อยู่ที่จุดยอดมุมนะคะ อ่ะ เก้าสิบ องศาคือตรงนี้จุดไว้ก่อนนะคะ อ่ะ ทีนี้พอเราจุดไว้อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็ลากจาก W เนี่ยค่ะ มาหาจุดให้มีความยาวเท่ากับ ห้าจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ห้าจุดห้า ห้าจุดห้า อยู่ตรงนี้ ปึ๊บ อ่ะ เราก็จะได้ W X X ไปแล้วใช่ไหมคะ อ่า W X ทีนี้อันนี้ให้มันเป็น Z แล้วกันนะคะ ก็จะได้ W Z ความยาวเท่ากับ ห้าจุดห้า เซนติเมตร อ่ะ ทำด้านนี้ค่ะ ลากด้านนี้ เวลาจะลากก็ต้องวัดให้มีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศาก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นมุมฉาก ถ้าไม่วัดมันก็จะไม่เป็นมุมฉากนะคะ สี่เหลี่ยมของเรามันจะไม่ตรงนะ มันจะไม่ใช่มุมฉากนะคะ ปึ๊บ แล้วก็ลากเส้นค่ะ ห้าจุดห้า นี่ตรงนี้นะคะ อ่ะ อันนี้มี W มี X มี Z แล้วตัวที่เหลือก็คือจุด Y นะคะ ด้านนี้มีความยาว ห้าจุดห้า เซนติเมตร อ่ะ ด้านสุดท้าย ก็วัดขึ้นไปค่ะ ให้มีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศา อ่ะ จุดไว้ แล้วก็ลากเส้นนะคะ ชิบ นี่ ห้าจุดห้า พอดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้สี่เหลี่ยม W X Y Z นะคะ ที่มีความยาวด้านละ ห้าจุดห้า เซนติเมตร มุมต้องเป็นมุมฉากด้วยนะคะ มุมทั้งสี่มุมเป็นมุมฉากก็คือมีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศานะคะ อันนี้รูปแรกเสร็จไปแล้วนะคะ รูปที่สอง เหมือนกัน ให้สร้างรูปสี่เหลี่ยม A B C D ที่มีความยาวด้านละ สี่ เซนติเมตรนะคะ อ่ะ ลากเส้นก่อนหนึ่งเส้น ลากส่วนของเส้นตรงก่อนหนึ่งเส้นนะคะ ให้มีความยาวเท่ากับ สี่ เซนติเมตร อ่ะ จุดตรงนี้หนึ่งจุด แล้วก็ตรงนี้หนึ่งจุดใช่ไหมคะ อ่ะ ลาก ศูนย์ มาถึง สี่ เซนติเมตร ปึ๊บ คือตรงนี้นะคะ อ่ะ ให้เป็นจุด A กับจุด B นะคะ แล้วก็เราวัดมุมให้มีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศา อย่าลืมว่าตรงนี้ต้องทับเส้น เอ บี นะคะ แล้วก็จุดตรงกลางต้องทับจุดยอดมุมพอดีนะ อ่ะ เก้าสิบ องศา แล้วก็จุดไว้ก่อนค่ะ แล้วเราก็ลากเส้นให้มีขนาดเท่ากับ สี่ เซนติเมตร สี่ เซนคือตรงนี้นะคะ อ่า เอ บี แล้วก็จุดนี้คือจุด C อ่ะ วัดไปอีกค่ะ วัดข้างนี้อีกให้มีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศา จุดตรงกลางต้องอยู่ที่จุดยอดมุมนะคะ เก้าสิบ เราก็จุดไว้ อ่ะ เอาออกค่ะ แล้วก็ลากเส้น C เส้น C เส้น ไหนล่ะ C อึ๊บ นี่ C ตรงนี้ใช่ไหมคะ C เส้น ปึ๊บ อ่า อันสุดท้าย อันนี้คือจุด D อันสุดท้ายเราก็วัดให้มีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศาเหมือนกันนะคะ ปึ๊บ อ่ะ ตรงนี้โอ้โห อ่า นี่ แล้วก็มีขนาดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ลากเส้น ปึ๊บ นี่นะคะ เราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยม A B C D ที่ด้านแต่ละด้านมีความยาวเท่ากับ สี่ เซนติเมตรนะคะ อ่า จบแล้วนะคะ ต่อไป อันนี้ให้นักเรียนสร้างรูปกขคงนะคะ ที่มีความยาวด้าน สาม เซนติเมตร แล้วก็ความกว้าง สอง เซนติเมตรนะคะ อ่ะ เราสร้างด้านยาวก่อนแล้วกัน ด้านยาวยาวเท่ากับ สาม เซน แล้วก็ลากจาก ศูนย์ มาถึง สาม ปึ๊บ แล้วก็ใส่จุดกอไก่ขอไข่นะคะ อันนี้คือ สาม เซนติเมตร
อยากเข้าไปข้างในแล้ว
อ่ะ ต่อไปความกว้าง สอง เซน เราจะต้อง
แมงมอมแมมไหนไม่รู้เข้ายังไง ต้องเข้าหรอก
วัดมุมก่อนนะคะ ให้ได้ เก้าสิบ องศา แล้วค่อยลากให้มีขนาดเท่ากับ สอง เซนติเมตรนะคะ ปึ๊บ ลากจากศูนย์มานี่ มา สอง เซนติเมตร อันนี้คือ สอง เซนติเมตรนะคะ จุดนี้คือจุดคอควาย อ่ะ เสร็จแล้ว อีกด้านหนึ่ง เราก็วัดขนาดให้มีเท่ากับ อ่า ขนาด เก้าสิบ องศานะคะ แล้วก็จุดไว้ค่ะ อ่ะ เอาออก แล้วก็ลาก ด้านนี้คือด้านยาวใช่ไหมคะ ด้านยาว เราก็ลากเท่ากับ สาม เซนติเมตร อืม นี่ ปึ๊บ จากศูนย์มาถึงสามนะคะ สามเซน ฝั่งนี้คือ สาม เซนติเมตร อ่ะ จุดนี้คือจุดงองู เส้นสุดท้าย เราก็ต้องวัดขนาดของมุมด้วยค่ะ อย่าลากนะ ต้องวัดก่อนนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่เป็นมุมฉากเนาะ อ่ะ เก้าสิบ จุดไว้ตรงนี้ จุดไว้ แล้วเราก็ลากจุด ด้านกว้างมีขนาดเท่ากับ สอง สอง เซนนะคะ อืม อ่ะ ด้านนี้คือ สอง เซนติเมตร เราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ที่มีด้านยาวยาวสาม แล้วก็ด้านกว้างกว้างเท่ากับ สอง เซนติเมตรนะคะ โอเค จบแล้วนะคะ เรื่องการสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ อ่ะ นักเรียนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้คุณครูด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะคะ อ่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ